สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะ อ่ามาเริ่มต้นกันที่เซ็ตก่อน เซ็ตเป็นแนวโน้มขาลงมีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ถ้า หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ รับไม่อยู่ แนวรับถัดไปคือ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ถือหุ้นด้วยความระมัดระวังนะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูหุ้นรายตัวกันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ตัวแรก บี ดี เอ็ม เอส อ่ะ ใครที่ซื้อตามวันศุกร์ที่ผ่านมา ก็น่าจะมีกำไรนะ น่าจะมีกำไรนะครับ สำหรับตัว บี ดี เอ็ม เอส นะ ตอนนี้เลื่อน stop loss มาวางไว้ที่ ยี่สิบหก บาท แนวต้านถัดไปอยู่ที่ ยี่สิบแปด นะครับ ผ่าน ยี่สิบแปด ไปได้ สามสิบเอ็ดจุดสองห้า นะ ตัวถัดมา เจ เอ็ม ที เป็นแนวโน้ม ไซด์เวย์นะครับ มีแนวรับอยู่ที่ ห้าสิบแปด บาท แนวต้านอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง บาท คนที่มีของนะ วาง stop loss ไว้ที่ หกสิบสาม บาทนะ ถ้าหลุด หกสิบสาม บาท ไม่ ไม่ควรถือหุ้นไว้นะครับ ส่วนคนที่ไม่มีของ รอดูแถวแถวห้าสิบแปด นะว่าแนวรับนี้สามารถรับอยู่ไหม ตัวถัดมา ซี พี เอฟ อ่าเด้งนะครับ เป็นแนวโน้มไซด์เวย์อยู่ในกรอบ ยี่สิบสอง บาท เจ็ดสิบ สตางค์ถึง ยี่สิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์นะ คนที่มีของตอนนี้วาง stop loss ไว้ที่ ยี่สิบสี่ บาท สามสิบ สตางค์นะครับ ส่วนคนที่ไม่มีของอยากจะเทรดเขาต้องทำสองเขียวก่อน สองเขียวคือ ยี่สิบห้า บาท สิบ สตางค์จะเป็นสองเขียวนะครับสำหรับตัว ซี พี เอฟ นะ ตัวถัดมา ไอ วี แอล เป็นแนวโน้มไซด์เวย์อยู่ในกรอบ สี่สิบเอ็ด บาทถึง สี่สิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ สี่สิบเอ็ด บาท คนที่ยังไม่มีของนะ ถ้าจะเทรดสองเขียวนะครับ ถ้าจะเทรดสองเขียวคือ สี่สิบเจ็ด บาทนะครับ จะเป็นสัญญาณสองเขียวนะ อืม นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเทรดแบบ play safe หน่อยรอแถวข้างล่างดีกว่า สี่สิบเอ็ด บาท สามสิบแปด บาท สามสิบหก บาท แถวๆนี้นะครับ ตัวถัดมา อ้าว อันนี้ ซี อาร์ ซี ของต่างประเทศนะเนี่ย ไม่ใช่ของเซ็ตใช่ไหมอ๋อ ของต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น ซี อาร์ ซี ซี อาร์ ซี ประเทศไทยแลนด์ โอเค ซี อาร์ ซี ของประเทศไทยนะครับ เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ตอนนี้หลุดหรือยัง หลุดแนวรับหรือยัง ขอดูก่อน อ่ะ ยังไม่หลุดนะ ยังไม่หลุดนะครับ ยังไม่หลุดแนวรับ วาง stop loss ไว้ที่ อืม สามสิบห้า บาทนะสำหรับตัว ซี อาร์ ซี นะครับ วาง stop loss ไว้ที่ สามสิบห้า บาท ถ้าหลุดมีโอกาสลงมาที่ สามสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ยี่สิบเก้า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ ตัวถัดมา ซี พี เอ็น เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ แต่ว่าย่อลงมานะ ขึ้นไปทดสอบที่ หกสิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ไม่ผ่านนะ ก็ย่อลงมานะครับ ตอนนี้อยู่บริเวณ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า พอดีนะ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า พอดี อ่าแนวรับคือตรงนี้แหละ เห็นไหมมีมีคนติดบริเวณตรงนี้นะครับ เพราะนั้น หลุด ห้าสิบแปด บาทไม่ดีนะสำหรับตัว ซี พี เอ็น นะครับ วาง stop loss ไว้ที่ ห้าสิบแปด บาทนะครับ ส่วน คนที่ไม่มีของอย่าเพิ่งเข้าไปเทรดนะ รอสองเขียวก่อน คอมเซเว่นเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ สามารถยืนเหนือแนว ยังยังไม่ยืนเหนือแนวรับนะ เอ๊ะ ยืนเหนือแล้วนี่ อ่า แต่ว่ายัง พูดได้ไม่เต็มปากนะครับ ว่ายืนเหนือเพราะว่ามันเป็น doji แบบนี้นะ เพราะฉะนั้นคือถ้าจะเทรด คอมเซเว่นต้องเป็นสองเขียวก่อนนะสองเขียวคือ สามสิบแปด บาทนะครับสามสิบแปด บาท ถ้ามี สามสิบแปด บาทมาก็จะเป็นสองเขียวนะครับ เมื่อเป็นสองเขียวแล้วคุณก็สามารถเข้าเทรดได้นะ แล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ สามสิบหก บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ แนวต้านอยู่ที่ สี่สิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ หาบำรุงราษฎร์ สวยนะ สวยนะครับบำรุงราษฎร์เนี่ยรอทะลุตรงนี้นะ ถ้าทะลุ ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทได้นี่วิ่งเลยนะเนี่ย ร้อยเก้าสิบเก้า เลยนะ แนวต้านถัดไปนะครับ ตอนนี้คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม บาทนะครับ คนที่ไม่มีของ play safe ก็ให้สามารถทะลุ ร้อยเจ็ดสิบหก ให้ได้ก่อน อืม ร้อยเจ็ดสิบหก เพื่อไปต่อนะถือว่าถ้ารีบร้อนก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ก็จะเป็นสัญญาณเข้าซื้อได้นะครับ ตัวถัดมา พี ที อี พี เป็นแนวโน้ม sideway up นะ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท คนที่ไม่มีของรอดู หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดห้า นะครับ ว่ารับอยู่ไหม ถ้ารับอยู่ก็จะมีการเด้งนะ ตัวถัดมา โอ เอส พี เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ สามสิบสอง บาทถึง สามสิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ Play safe นะ ถ้าจะ Play safe เรา เราดอ รอด้านล่างดีกว่าเนี่ย เนี่ยนะครับ รอแถวๆเนี้ย เห็นไหมมันมีคนติดเนี่ยเห็นไหม มีคนติดอยู่แถวเนี้ยสามสิบสอง บาท สามสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์เนี่ย เพราะว่าเขาเป็น sideway แบบนี้เห็นไหมครับ sideway อยู่ในกรอบ เพราะฉะนั้นเรารอโซนล่างดีกว่าถ้า sideway นะ สามสิบสอง บาท สามสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์รอดูบริเวณตรงนี้นะครับสำหรับตัว โอ เอส พี นะอ่ะก็ครบถ้วนนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะ เอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับแจ็ค Money Better สวัสดีครับ